เอาหัดนี้มามาแล้วแล้วเป่าสู่ฟังพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผมพี่จ่าปทุมราชครับมือนี้พี่จ่าปทุมราชสีมาตอบคำถามครับมือนี้ว่าค่ารถเกี่ยวเขาในปัจจุบันนี้นะครับ เขาให้บริการจังใดพี่น้องต้องบอกว่าราคา มิตรภาพเอาผู้ใดมาแล้วพี่น้องถือบักจกมาแล้วนะครับฟอนก่อนมือนี้พี่จ่าปทุมราชเกี่ยวเขาครับพี่น้องครับเกี่ยวเขาอันนี้ก็สิบปากกระเทยหน้าบ่ อย่าเฝ้ามือนี้ครับสิพาพี่น้องมาเบิงการเกี่ยวเขาครับรถไม่สุดยอดพี่น้องเอ้ย ฝึกผ่อนมานะครับ <laughs> อ่ะพี่เจ้าปทุมราชครับพาพี่น้องมาเบิงมารถเกี่ยวเขาเขาให้บริการไร่ละจักบาทครับในอำเขตอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องนี่ครับเขางามๆเลยพี่น้องเอ้ยกำลังเกี่ยวอยู่นะครับนี่เป็นเขาเขี้ยวงูครับราคาในปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เกี่ยวหอดอ ไร่ละ ห้าร้อยบาทพี่น้องครับ ไร่ละห้าร้อยบาท นี่ครับรถใหม่ๆเลยพี่น้องนะครับผู้ใดอยากใส่บริการนะครับไร่ละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับปีกายนี่เพิ่นเกี่ยวหกร้อยบาทมีคนมาตัดหน้าห้าร้อยห้าสิบเพิ่นก็เลยหาไปแล้วพี่ <laughs> รถ ไร่ละห้าร้อยครับพี่น้องนะครับนี่ผู้ใดสนใจพี่จ่ายใส่เบอร์ให้เลยในโพสหรือใต้คอมเมนต์ครับใส่บริการเป็นของอ้ายอุดนะครับพี่น้องนี่รถใหม่ๆ นะครับ อ่ะย่างมากครับน้องตัก ห้าร้อยบาทเท่านั้นพี่น้อง นี่คือเขาเจ้าเขาดอนะครับราคาเขาดอ ห้าร้อยบาทนะครับถ้าพี่น้องสีเกียวเขาใหญ่ เพิ่นว่าเพิ่นขออีกห้าสิบบาทเพราะว่าเขาใหญ่ งานมันอังนะครับงานมันอังมีงานยากงานใหญ่งานเขาล่มงานติดลมพี่น้องห้าร้อยห้าสิบต่อไร่นะครับพี่น้องครับใส่บริการเพิ่นเนี่ย พี่กายนี่ พี่กายนี่เพิ่นเพิ่นว่าเกี่ยวหกร้อยบาท จังรถมาทางใดพี่น้องมาตัดราคาเหลือห้าร้อยห้าสิบหวดบ่มีงูบ่มีเงินหดค่าหมวดรถพี่น้องมือนี้เอาเปิดเลยห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาท อันนี้ก็ อีหยังบ่ได้มามาปั่นกันแท่หน้ายังยามนี่พี่น้อง เฮ็ดยังไง ปั่นกันแท่หน้า
ปั่นกันที่ครับ
อุ้ย งูกับปู อุ้ยกับปูกับปูพี่น้องกับปู แม่นบ่ <laughs> ลูกขวาอ่ะพี่น้องครับ มาชมบรรยากาศเกี่ยวเขาดอพี่น้องโอ้ยเฟื่องกะ อุ้ยอันซ่อนแห้ง ป๊าดเฟื่องแม่ มางามเถอะพี่จ้าสิเก็บเอาให้งัวพี่จ้าละ อ่า นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ้งนะครับรถไม่บันไดเกี่ยวเขาครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้เป็นเขาเขี้ยวงูนะครับเขาก็ขอเตี่ยครับพี่น้องงามงามนะครับหน้าพี่จ้าก็มีแต่หญ้าหน้าเขาเจ้ามีแต่เขา
เขาบอกมานี่ว่าแม่นน่าจะของ
บ่แมนครับเป็นหน้าของปะหนูของผมใส่เขาใหญ่ <laughs> นี่ก็เขาดอพี่น้องเขาดอ มันแม่นเขาดอบ่ฮึบ่แม่น อุ้ยเฟื่องไหม เดี๋ยวให้งัวพี่จ่านะครับพี่น้องค่าไทย มาไทยเพราะว่าอยากได้ อยากได้เฟื่องข้าเจ้า <laughs> อ่ะพี่น้องครับถ้าพี่น้องอยากสนใจใส่บริการนะครับอายอุดเด้อพี่น้องนะครับไร่ละห้าร้อยเองค่าเกี่ยวทางอื่นผมบ่รู้แต่อำเภอปทุมราชครับเขาเจ้าดอหรืออีหยังเขาดอนี่ห้าร้อยนะครับ เขาใหญ่ ขอเป็นห้าร้อยห้าสิบละกันเพราะว่างานมันอังพี่น้อง <laughs> นะครับเพราะว่าผมเห็นใจเลย รถเกี่ยวเขามีเวลาเกี่ยวแค่บ่ถึงเดือนนะครับฝ้าวเขาเจ้าก็จะฝ้าวเอาเงินนะพี่น้องแล้วก็จอดทิ่มไปเลย นี่ครับยางมาชมบรรยากาศ โอ้พี่น้องเขางามแห้งนะครับเขางามแห้งยางเร็วครับสั่งกล่อมค่าตัวห้าสิบบาท นะครับ นี่รถ รถดีดีพี่น้อง นะครับดีอยู่มาให้ผม เกี่ยวดีแห้ง โอ้ลมกับเย็นว่อยๆให้พี่น้องโอ้ยบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาสุดยอดเลย เขางามแห้งนะครับ โอน อู้เขาไหลสุดยอด จะกระสอบแล้ว ป้าดเขาไหม เออพี่น้องเมื่อกี้นี่เอาไปขายยี่สิบห้าสอบในเงินเจ็ดพันกว่าบาท สุดยอดเลยครับพี่น้องตอนนี้ อันนี้เฟื่องเสียเอาไปได้ขอเฟื่อง
เอาไป
ไม่เอาป้า
เอาไปเลย
ฮะ
เอาไป
ป้าสิให้อยู่บ่
ให้ให้
มาขอเฟื่องคนนึง <laughs> ท่านผู้ชมให้กำลังใจพี่น้องเอาหลายหลายนะครับพ่นเออ เอฟ ซี
แค่สองเที่ยวสองรอบได้บักหลายสอบแล้ว
มานี่ครับพี่น้อง นี่เจ้าของรถ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้ออุดมืดบ่มามาผีนะตากตากแดดจังหน่อย
เมื่อบ่
สตาร์ทเริ่มต้นที่ห้าร้อยเนาะ
แม่น
ห้าร้อยเด้อโทรมาหานี่
ห้าร้อย
ใจดีคือหยังนี่นะครับ
เออ
คุยกันได้แต่ว่าเขาใหญ่ขอเป็นห้าร้อยห้าสิบ กันเบิ่งหน้างานอีกที่หนึ่งพี่น้องเขาล่มน้ำท่วมอิหยังเนาะ ถ้าต้นก็ห้าร้อยกับห้าร้อยสิบมืดบ่ นี่ครับเจ้าของรถเด้อพี่น้องฝากนะอยู่บ้านโนนสำราญเนาะ
ครับ ครับครับครับอยู่บ้านโนนสำราญนี่ล่ะ
บ้าน บ้านโนนสำราญตำบลยังครับ
แม่น ตำบลนาหว้าปทุมราช
เออบ้านโนนสำราญตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับรถเกี่ยวเขานะครับเขาดอห้าร้อยนะครับเขาใหญ่ก็ขอเป็นห้าร้อยห้าสิบหรือไปเบิ่งหนังงานอีกที่หนึ่งครับพี่น้องฮะซื้ออุดเนาะ
เออพญวุฒิโชคสุวรรณหูจักเลย
เฮ้ย เออ
เออสายาโชคสุวรรณทีมงานหลายคือกันอยู่
เออ เออเอาเอาเอาโทรมาใส่บริการกันเด้อพี่น้องทางอำเภอปทุมราชครับจังหวัดอำนาจเจริญนะครับอ่ะ
เออ อ่า
เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยว
เกี่ยวเขาดีดีดอก
เมื่อกี้นี่ขายไปกระสอบไปจักบาทนะเมื่อกี้เฉลี่ย สอบเรามาจากบาท สองร้อยเก้าสิบ นะครับ หลายๆท่านว่าเขาจังซี่นะครับ อ่าเมื่อกี้นี่เมื่อกี้เนี่ยเอาเขาไปขาย เขาแบบเกี่ยวใหม่ๆนักๆจังซี่ เมื่อกี้นี่เฉลี่ยกระสอบละสองร้อย แปดสิบกว่าบาทครับพี่น้องเฉลี่ยสองร้อยแปดสิบกว่าบาทเอาไปขายเมื่อกี้นี่ พุ่นกองเชียร์พระอิฐก็มา โอ้คือสุดยอด
เอาไปตากใส่ละหำ
ฮะ เอาไปวัดความสื่นป่ะ
โอ้
<laughs> อ่ะนี่ครับเดี๋ยวสีผ้าพี่น้องไปเบิ้งวิธีการเกี่ยวรถครับเอ้ยรถเกี่ยวว่าเป็นจังไดนะครับพี่น้องอ่ะไป เดี๋ยวไปเบิ้งเลยนะครับมาพี่น้องครับมีคนมาลักเฟื่องแล้วเอ้าเอ้าเอ้าผู้ใดละวะเนี่ย มาลักเฟื่องแล้ววะเนี่ย โอ้ยเฝ้าแล่นเฝ้าแล่นโอ้ยมาลักเฟื่องแล้ววะพุ่นไปแล้วพุ่นโอ้ย <laughs> โอ้ยมวนกรุบ อ่าเบิ่งวิธีการเกี่ยวครับพี่น้องครับนี่ครับรถใหม่ๆเลยนะครับทีมงาน ไร่ละห้าร้อยครับเขาดอตอนนี้นะครับ นี่เพราะว่าเขาพี่น้องเขางามแห้งไห้นี่ผมมีหยาเลย ไปขายเมื่อกี้ครับเฉลี่ยสอบละสองร้อยแปดสิบคนนี้พี่น้อง เขายี่สิบกว่ากระสอบยี่สิบหกกระสอบได้เงินเจ็ดพันกว่าบาทถือว่าอู้ได้หลายแห้งปีนี้นะครับขายเลยไม่ต้องตากพี่น้องไปยังสีเลย นะครับ โอ้ทีมงาน ขายแล้วกินต้มไก่ครับพี่น้อง ทีมงานมีแต่คน มีแต่คนหนุ่มๆนะครับ นี่ ของพญาอุดพี่น้องห้าร้อย จดเบอร์ไว้ครับผู้ใดว่าท่านพร้อมเกี่ยวจดเบอร์ไว้โทรมานะครับบอกว่า พี่จาแนะนำมาครับลอง <laughs> ราคาคุยกันได้พี่น้องเพิ่นฝากพี่จาไทยให้นะเพิ่นว่างาน งานมันหายากนะครับ นี่พี่น้องอ่ะเบอร์วิธีการเกี่ยว เพิ่นมาฝากพี่จาโอ้ทายให้แน่เพิ่นว่า มันปีกายในบ่ได้งานเขาเจ้ามานั่นเบิดปีนี้เริ่มต้นสตาร์ทอยู่ห้าร้อยเห็นไหม นะครับ ลูกน้องกับสามคนหมดเลยพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับเบิ่งวิธีการเกี่ยวครับ ตอนนี้เขาม่ม ราคาเขาก็โอเคอยู่พี่น้องนะครับกระสอบหนึ่งเฉลี่ยสองร้อย แปดสิบกว่าบาทไปขายเมื่อกี้นี่เองนะครับ ยี่สิบหกกระสอบได้เงินเจ็ดพันกว่าบาทพี่น้องโอ้ยนอนต้อน อยากมีหน้าหลายๆเด้ครับพี่น้องครับ นี่ไปเลย ครับ โทรมาเด้อโทรมาหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องบ่อ่าบ่อิหยังก็บ่ทันได้เกี่ยวกับจดเบอร์โทรไว้ครับพี่น้องฝากแน่ เพิ่นมาบอกพี่จ้าโอ้ยโฆษณาให้แน่พี่จ้าเพราะได้มีงานแน่เพิ่นว่า นะครับเพิ่นกะ ที่ขั้นนี่ละ ครับ ถือว่าแลนปกติครับบ่แลนเร็วเขาบ่เฮียพี่น้อง นี่เขาบ่กระเด็นนะครับ ถือว่าเก็บรายละเอียดได้ดีครับพี่น้องเขาบ่เขาบ่เฮียเลย โอ้ยอันซ่อนเฟื่อง กูบ่าวใหญ่พัน <laughs> ครับไร่ละห้าร้อยครับพี่น้องครับปัจจุบันนี้ครับโทรมาเลยนะครับ ตั้งไงกับห้าร้อยห้าสิบเขาใหญ่ อ่านะครับฝากด้วยนะครับพี่น้องครับอ่าฝากรถเกี่ยวเขานะครับ ไร่ละห้าร้อยบาทนะครับเขาใหญ่ห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องนะครับสนใจโทรมาหาอ่าพอยังอุดได้ครับพี่น้องเบอร์โทรพี่ใจใส่ให้นะครับอยู่บ้านโนนสำราญตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ นี่ครับเกี่ยวเขาพี่น้อง ถือว่าโอเคเลยนะครับบอเป่าบอฟังพี่น้องเฮ็ดได้ดีแห้ง ครับเพิ่นก็อยากมีงานพร้อมก็โทรมาหาพี่จ่าให้รีวิวให้แน่ครับละนะครับถ้าพี่น้องม่อนพร้อมเกี่ยวกับจดเบอร์ไว้ครับพี่น้องจดเบอร์ไว้ แล้วก็จองคิวล่วงหน้าไว้ครับจังน้อยงานหลาย นะครับเฮาก็สิหารถบ่ได้เด้ นะครับเอาจดเบอร์ไว้ก่อนนะครับจองคิวล่วงหน้าไว้ พี่น้องก็สิฮู้แล้วว่าสิเกี่ยวประมาณจักมื้อใดนะครับ นี่ อุดหนุนบ้านเดียวกันครับพี่น้องบ้านโนนสำราญนะครับเด้อ ครับรถเปิดกระไม้ดีอยู่นะครับ อ่ะปูนท่านผู้ชมพี่น้องนะ ราคาห้าร้อยห้าสิบครับพี่น้องครับปัจจุบันนี้ห้าร้อยเด้อเขาเจ้า อ่าเกี่ยวคอดอห้าร้อยนะครับ ราคาเขากะโอเคอยู่พี่น้องนะครับกระสอบคือกระสอบละสองร้อยแปดสิบกว่าบาทครับเอาไปขายเมื่อกี้นี่เขาเปียกเขาใบตาก นะครับ ตอนนี้สามสิบกระสอบแล้วพี่น้องนะครับโอ้ยให้หน่อยเอง อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม